โขลกกระเทียมพริกไทยค่ะสิหมักหมู แตงกวายัดไส้ต้มจืดแตงกวายัดไส้มื้อนี้ ทุเที่ยแกงบ่ได้หมักบ่ได้อันนี้ให้เบิ่งบ่ได้โชว์ ทุเที่ยแกงมีแต่เอาลงเลย แตงกวายัดไส้คันบ่หมักหมูมันก็บ่หอมบ่แซ่บต้องหมักหมูหมักกระเทียมพริกไทยมันสิได้หอมหอม ตำแล้วก็มาหมักใส่ซีอิ๊วใส่ซอส อันนี้คือแตงเอาไส้ออกแล้วค่ะสิเอามายัด แตงกวาลูกใหญ่ค่ะต้องเอาลูกใหญ่มายัด หมักซีอิ๊วขาวกับซอสภูเขาค่ะสองอย่างนี้พอบ่ใส่น้ำปลา หมักกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวต้องเอามือขยำหมักไว้แป๊บหนึ่งค่ะ แตงกวายัดไส้ต้มจืดค่ะ ผัดไก่พริกแกงค่ะ ไก่ผัดพริกแกงต้มจืดแตงกวายัดไส้ ผัดแบบน้ำขลุกขลิกค่ะ เอาน้ำราดข้าว ก็จะใส่น้ำไปหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ผัดไก่ใส่พริกแกง ผัดแบบน้ำขลุกขลิกใส่มะเขือเปราะ ใส่ใบมะกรูด ให้หอมๆไปนิดนึง จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เข้ามาติดตาม มื้อนี้มีสองอย่างเมนูต้มจืดแตงกวายัดไส้ แล้วก็มีไก่ผัดพริกแกงนี่แหละค่ะ สองอย่าง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ บ่ว่าอยู่ยุโรป อเมริกา ประเทศไทย ประเทศลาว สุผู้สุคนล่ะค่ะ ทักทายไปบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัย ฝากกดติดตามช่องคนทุ่งกุลาแหน่เด้อค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ